การนำเอฟเฟกต์มาใส่ในเวอร์ชันล่าสุดที่เราใช้อยู่ เราก็มาเปิดที่เราเราลงไว้นะฮะลงไว้ในได E ที่ผมลงไว้ นี่ไงเวอร์ชันสามสิบเก้าแล้ว ดับเบิลคลิกลงไป เมื่อเปิดออกมาแล้วก็มาที่เอฟเฟกต์นี่นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ท่านจะเก็บไว้ที่ไหนก็ได้ จะมีจะมีตัวแรกที่ผู้ผลิตโปรแกรมจะใส่ไว้ เสียงเท่านี้นะฮะ เราก็จะ Copy ไปเก็บไว้ที่อื่น หรือจะลบก็สุดแล้วแต่ แล้วคราวนี้เราก็มาเปิดหาที่เราเก็บไว้ เราเก็บเราเก็บเอฟเฟกต์ของเราไว้ที่ไหน ผมจะเก็บไว้ในโปรแกรม Extreme อยู่ สร้างโฟลเดอร์เก็บไว้ต่างหากอยู่ที่ในได E เหมือนกัน ผมก็มาดับเบิลคลิกที่ Sound Effect ผม คลิก แล้วก็ Copy คลิกขวา Copy Copy เสร็จแล้วก็มาคลิกขวาที่เราเราย้ายออกไปจากเวอร์ชันเจ็ดเก้าแล้วนะฮะ แล้วก็วาง ก็จะได้เอฟเฟกต์ตามภาพนี้นะฮะ ได้ทั้งหมดแล้วอยู่ในโฟลเดอร์นี้แล้ว เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรื่อง license เราคลิกกลับก่อนนะ ในในนี้เรายังอยู่อยู่ใน Sound Effect นะฮะ ให้มาอยู่ในโปรแกรมทั้งหมดรวมทั้งหมดนี่นะฮะ แล้วก็ license ของเราอยู่ที่ไหน เราก็ไปหามา license เกี่ยวกับเพลงของ อี เอ็ม เค เอ็กซ์ เอ็ม เค อะไรก็ตามเนี่ย อย่างของผมนี่ของ อี เอ็ม เค ใช่ไหมฮะ ผมก็คลิกแล้วก็คลิกขวา Copy แล้วก็เอามาวางไว้ ถ้าไม่ทำดังนี้เราจะเล่นไฟล์เพลงของ อี เอ็ม เค ไม่ได้นะฮะ นี่เนี่ยเอาเอามาวางไว้ หลังจากนั้นก็ไปเปิดโปรแกรม Extreme ได้เลย เมื่อเราเปิดโปรแกรม Extreme มา คราวนี้เราก็มามากด Ctrl แช่ไว้นะ แล้วก็กดตัว X จะขึ้นมาแล้วครับ ที่ที่ป้อนไว้เมื่อสักครู่นี้นะฮะ คราวนี้ก็ถ้าเราไม่ได้ใช้เมาส์คลิกนะฮะ ก็เลื่อนลูกศรเอา เลื่อนลูกศรขึ้นลูกศรลง เราจะใช้ เพลงประเภทอะไรก็สมมติว่าชุดนี้นะฮะ เพลงเพลงชุดนี้จะเป็นเพลงจบเพลงเลยนะฮะสำหรับใช้ใน พิธีห้าธันวาสิบสองสิงหานะฮะ แล้วกดเลขหนึ่งก็จะเป็นเพลงสดุดี เห็นไหมฮะ จบเพลงนะฮะ ปกติจะจบเพลงถ้าเรากดซ้ำลงไปจะหยุด อย่างเช่น เลขเจ็ดนะฮะ กดเลขหนึ่ง ถ้าเราไปกดเลขสิบ เลขสิบคือกดเลขศูนย์นะเลขศูนย์หมายถึงเลขสิบ เราจะหยุดกดซ้ำลงไป เนี่ยจะมีจะมีให้เราเห็นจะง่ายกว่าที่เราไปคลิก ที่ มิกเซอร์ แล้วเพลงประเภทนี้ก็จะจบเพลงจะบอกเวลาไว้ให้เลยนะฮะ สำหรับ เวลาเขาเบื่อนักร้องเขาจะลำแคนลำอะไรเราก็ใช้ชุดนี้เลย นี่จะช้าหน่อย ระยะเพลงจะใช้เวลาสิบนาทีสิบสามวินาที บางงานไม่ยอมสิบนาทีไม่ยอมก็ต้องมาต่อ เมดเล่ลำแคนอีกยี่สิบเอ็ดนาที เนี่ยมาต่อชุดนี้อีก เมื่อเราจะเล่นเพลงเราก็หยุดซะ หยุดคือกดซ้ำหมายเลขสองที่เรากดไว้ นี่นะฮะแล้วก็กด Escape แล้วก็เล่นเพลงที่เรา นั่นไว้เลย ที่เรากำหนดไว้ ในที่นี้ผมได้ ได้เซฟไว้เมื่อตอนที่แล้วนะฮะผมเซฟไว้ ที่รายการเพลงนี้ผมจะเปิดที่เซฟไว้นั้นเอามาใช้นะฮะ ก็คลิกที่เปิดเนี่ย นี่ฮะชื่อผมที่ใส่ไว้เมื่อกี้สักครู่ double click เลยครับ รายการใช้ลูกศรนะจะจะจะมาเหมือนเดิมหมดเลยครับ ที่เรากำหนดไว้ กี่เพลงกี่เพลงก็ตามนี่นะฮะ นี่ฮะ แล้วเรามาดู mix เราเราจะกำหนดเสียงอะไรให้มันดังค่อยดังแรงกระเดื่อง ไม่มีเห็นไหม ครับ ทอม ทอมมันเบาเราก็เร่งขึ้นไป คาเบล นะฮะ สีเสียงไหนมันดังแรงเราก็ลดลง อืม เราจะเน้นอะไร เบสดัง แน่นเกินไปเราก็ลดลงมา ลดตามร่องเสียง ร่องเสียงที่ว่างอยู่นี่นะฮะ คือผู้ทำมิดี้ไม่ได้ทำมิดี้ใส่มานะฮะเพราะชิ้นดนตรีที่เป็นสีดำอยู่นะฮะ เนี่ยมาดูเอฟเฟกต์ที่เราใส่ไว้เมื่อกี้เราเราสามารถมาคลิกขวาได้อีกเนี่ยเลือกชุดอ่ะ จะเลือกชุดแต่งงานงานบวชก็เราก็คลิกลงไปคราวนี้เมื่อ เมื่อเราจะเชิญแขกเรากด เอฟ หก ไว้นะฮะหยุดเพลงชั่วคราวกด เอฟ หก แล้วคราวนี้เราจะมาเล่น เมื่อเอาลูกศรไปชี้เนี่ย เพลงมันจะขึ้นมาให้เราเห็นตัว ใต้ใต้รูปมือเนี่ยนะฮะจะมีบอกว่าเพลงอะไร นี่นะฮะ นี่
มาละเว้ย เอามาทำไม แกบวชลูกชาย
เพลงเมื่อกี้นี้จะมีแค่ หนึ่งนาทีนะฮะผมทำใส่ไว้แค่หนึ่งนาทีเพราะว่าแขก เดินจากโต๊ะมาขึ้นเวทีไม่ถึงหนึ่งนาที ทำไว้เดี๋ยวมันจะ ทำให้เราเก็บข้อมูลใหญ่โตเกินไป
ถึงวัน สัญ